สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาจับฉลากผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลที่ Lan Na Wild เชียงใหม่นะคะ ซึ่งต้องขอโทษด้วยที่ประกาศ late ไป เนื่องจากว่าปกติแล้วอ่ะเราจะ random ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ใช้เว็บไซต์นู่นนี่นั่นแป๊บเดียวได้ แต่ว่าเว็บไซต์ที่เรา random อ่ะมันเกิด error นะคะ ก็เลยต้องมานั่งทำฉลากคัดเลือกผู้โชคดี เพราะว่าต้องมานั่งดูทีละคนทีละคนเลยว่าแบบทำถูกกติกาไหม มันก็เลยช้าไปนิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย เอาล่ะ เดี๋ยวจะให้เมลลี่เป็นผู้จับฉลากนั้นด้วยความยุติธรรมนะคะ โอเค เริ่มเลยค่ะเมลลี่ โกยเข้าไปข้างล่างก็ได้ลูกโอเค คนๆนะคะ อันนี้คือ
แม่หนูได้ยังไง
รางวัล อุ้ยมาแล้ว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  ซึ่งผู้โชคดีที่ได้ห้องพักออนเซ็นกลางป่า อุ้ยชื่อภาษาอังกฤษเล็ดลอดออกมาแล้ว <laughs> หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ
เออ
ได้แก่คุณ อ่ะมาลิคลี่ให้คุณแม่ค่ะ คุณอะไร อยู่อ่านออกไหม
Chat Burwin Cas
อ่ะ มานี่แม่ช่วยค่ะ
อ่ะ
<laughs> คุณ อ่ะ ฉัตรบุรินทร์
Chat
ฉัตรบุรินทร์ คุปสอนอ๋อโอเคอ่ะนามสกุลเราจะไม่อ่านแล้วกันเนาะ เราก็อ่านผิดนะคะอ่ะคุณฉัตรบุรินทร์ยินดีด้วยค่ะไม่ได้ตบมือ
กา
เย้
อ่า
คุณฉัตรบุรินทร์นะคะ นี่คือผู้โชคดี แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเผื่อไว้สำหรับสำรองนะคะ เกิดคุณฉัตรบุรินทร์รายงานตัวไม่ทัน อ่ะไม่ได้จับมาให้คุณแม่อีกหนึ่งอันค่ะ โอเค มาแล้วนะคะ อันนี้สำรองที่หนึ่งนะคะ ได้แก่คุณ หนูจับให้มามีหน่อยค่ะ กันดา สิริสัจวัฒน์นะคะ คุณกันดานะคะ ยินดีด้วยค่ะ นี่คือสำรองที่หนึ่ง และเดี๋ยวสำรองอีกหนึ่งคนค่ะ อ่ะ ลูกจับเลยค่ะ
The deepest part.
<laughs> โอเค จับมานี่ยังไม่เจอเพื่อนตัวเองเลยนะคะ แสดงว่ายุติธรรมมากเลยจะบอกให้ โอเค คนสำรองที่สองนะคะ คุณประภาสิริสมคิด ยินดีด้วยค่ะตบมือค่ะลูก
อ่ะ
โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะที่ร่วมสนุกกัน เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาแจกรางวัลกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ